สวัสดีครับ สุทธิพงศ์จาก SCADA IoT นะครับ วันนี้เราจะมาแบ่งโหลด HyperHistorian กัน เพื่อแบ่งไปที่ Microsoft เอส คิว แอล Server ให้มันง่ายนะครับ ต่อการ query ข้อมูลนะสังเกตว่าทางด้านซ้ายมือจะเป็น Client นะครับ ซึ่งเอาข้อมูลจาก HyperHistorian ไปดูนะครับ ปกติแล้ว HyperHistorian ถึงแม้ว่าจะมีความเร็วสูงนะครับ แต่ว่าก็จะมีข้อจำกัดในด้านของการ query ซึ่งจะไม่ flexible เท่ากับ เอส คิว แอล นะครับ เพราะนั้นเวลาที่โหลดมากขึ้นมากขึ้น แล้วต้องการที่จะ query ข้อมูลที่มัน complex มากขึ้น เช่นการ transpose จาก row เป็นคอลัมน์เพื่อเอาสัญญาณมาต่อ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 กันไปเป็นแนวราบนะครับ แล้วเอาไปดูใน timestamp เดียวกันพวกนี้นะครับ มันก็จะค่อนข้างใช้เวลาแล้วก็จะโหลด HyperHistorian ดังนั้นเพื่อให้ HyperHistorian เนี่ยแบ่งเบาภาระไป เราก็จะเอาโหลดไปไว้ใน เอส คิว แอล Server ในเซิร์ฟเวอร์อื่นได้ในกรณีที่ Client มีจำนวนมากๆ เยอะๆนะครับ แบบนี้ก็จะทำงานได้ดี และอีกอย่างหนึ่งข้อดีของ เอส คิว แอล ก็คือ มันสามารถที่จะง่ายต่อการ Query นะครับ flexible มากในการใช้ Query ตามรูปแบบที่เราสนใจหรือที่เราเคยใช้งานมานะครับ ก็สามารถที่จะเอา Query แบบ เอส คิว แอล เนี่ยไปใช้งานต่อในแอปพลิเคชันอื่นๆ ได้เลยนะครับ หลักการนะครับ ในเครื่อง HyperHistorian หรือเครื่อง GENESIS หกสิบสี่ เราติดต่อไปยัง เอส คิว แอล Server ที่อยู่อีกเซิร์ฟเวอร์หนึ่งก่อนนะครับ โดยสร้างตัว Database Connection ใต้กิ่ง เอส คิว แอล Connection ในตัวอย่างนี้ผมสร้าง Connection ที่ชื่อว่า Gen หกสิบสี่ ไว้ แล้วในนี้นะครับก็ config การติดต่อไปยังเซิร์ฟเวอร์เครื่องอื่นที่ เอส คิว แอล ติดตั้งอยู่ อันนี้ติดต่อได้นะครับ ทีนี้ใน HyperHistorian เราก็ add สัญญาณอะไรต่างๆ ตามปกติแล้วก็ล็อก HyperHistorian นะครับ ล็อกไปเลย ถัดจากนั้นเราใช้ตัว Data Exporter ใน HyperHistorian เพื่อ Export ข้อมูลจาก HyperHistorian ไปไว้ใน เอส คิว แอล เป็นช่วงๆ ตัวที่จะทำให้เกิดการ Export Data ไปเนี้ยมีอยู่ สาม องค์ประกอบหลักก็คือ หนึ่ง Storage เป็นตัวที่บอกว่าจะเก็บข้อมูลไว้ที่ไหน ในที่นี้ก็คือ Microsoft เอส คิว แอล Server ที่อยู่ต่าง พี ซี กัน ตรงนี้นะครับ เราสร้างขึ้นมาโดยการคลิกขวาตรง Storage แล้วก็ Add Data Storage ตั้งชื่อ เช่น ในที่นี้ตั้งชื่อเป็น เอส คิว แอล เลือก Connection Type เป็น เอส คิว แอล Azure เอส คิว แอล นั่นหมายความว่าสามารถติดต่อกับ Microsoft เอส คิว แอล หรือ Azure Database ก็ได้นะครับ อันนี้คือ Database ทั้งหมดที่รองรับ จะเป็น ซี เอส วี ไฟล์ก็ได้ ในที่นี้เราจะเก็บไว้ใน เอส คิว แอล จากนั้นเราก็สร้าง connection string ขึ้นมานะครับ connect ไปที่เครื่อง เอส คิว แอล เครื่องนั้นนะครับ อันนี้อันที่หนึ่ง ถัดจากนั้นเราสร้าง Dataset ขึ้นมาโดยการคลิกขวาที่กิ่ง Dataset แล้วก็ Add Dataset Definition ขึ้นมา ตั้งชื่อเป็น อย่างเช่นในตัวอย่างนี้ตั้งชื่อเป็น V R Signal นะครับ ย่อมาจาก Various Signal ใน HyperHistorian นั่นเอง เราก็รู้ว่าเวลาเราติดตั้ง demo ของ GENESIS หกสิบสี่ จะมีโฟลเดอร์ Data Collection Group ที่ชื่อว่า V R Signal อยู่นะครับ เป็น Group Data Collection Rate เอ่อเป็น Group Data Collection นะครับ โดย default แล้วก็จะเป็น raw data นะครับ เราจะเก็บ raw data อันนี้จะเอาข้อมูลจาก HyperHistorian มา เอาจากแท็กไหนบ้าง ก็อยู่ที่ filter นะครับ คอลัมน์ไหนบ้าง จะอยู่ที่แท็บ column default ก็จะมี PointName timestamp status และ value ซึ่งเพียงพออยู่แล้วนะครับ ทีนี้ตอนที่เราเก็บเนี่ย PointName เนี่ย มันจะมีคำว่า data แล้วก็ตามด้วยชื่อของตัวโฟลเดอร์ของเรา เช่น signal ตามชื่อโฟลเดอร์ที่อยู่ใน HyperHistorian ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ลอง edit เข้าไปดู จะเห็นว่านี่คือชื่อของเขาจริงๆ แต่ display name คือ various signal นี่คือ various signal ที่เป็น display name แต่ชื่อจริงๆคือ signal เขาจะเอาคำว่า data และ colon และชื่อนี้นะครับ signal เอามาใส่เป็นชื่อของคอลัมน์ ดังนั้นเพื่อให้มันง่ายต่อการ query นะครับ แล้วก็ไม่ผิดไวยากรณ์ของ เอส คิว แอล ผมจะ replace นะครับ ก็คือ remove ทิ้งนั่นเองนะครับ replace ข้อความนี้ data colon แล้วชื่อของโฟลเดอร์เนี่ย signals เนี่ย ด้วยช่องว่างนะครับด้วยด้วยค่าว่างไม่ใช่ช่องว่าง ด้วยค่าว่างนะครับนี่ก็คือการ remove ทิ้งไป อีกอันนึงที่จะ remove ก็คือตัว dot นะครับ เพื่อให้ไม่ผิดไวยากรณ์ของตัว Microsoft เอส คิว แอล โดยใช้คำสั่งนี้นะครับ replace replace สองรอบนะครับ replace รอบแรกเนี่ยก็ replace PointName ที่มีคำนี้ ออกไปแทนที่ด้วยค่าว่าง จากนั้นก็ replace อีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อเอาจุดออกไป เราสามารถทำแบบนี้ได้โดยการเลือก column value type จาก PointName เนี่ยนะครับ เป็น calculate จากนั้นเลือก data type เป็น string ครับ แล้วก็คลิกตรงนี้ variable เราก็จะเห็นคอลัมน์ทั้งหมดนะครับ ที่อยู่ใน dataset ที่มาจาก HyperHistorian เราเอา PointName มานะครับ ดับเบิลคลิกนะครับ ดับเบิลคลิกมันก็จะอยู่ข้างบนนี้ แล้วก็คลิกโอเคออกมา จากนั้นก็ใช้ฟังก์ชัน replace นะครับ ตามนี้เลย เพื่อ replace PointName ที่มีคำว่านี้นะครับ data signal เนี่ยออกไปแล้วก็เอาจุดออกไปนั่นเอง ถัดมานะครับตรงฟิลเตอร์เราก็จะเอาสัญญาณทั้งหมดที่อยู่ในโฟลเดอร์ signal ที่เราเห็นเมื่อกี้นะมาใช้งาน ดังนั้นเราไม่จำเป็นที่ต้อง add สัญญาณเข้ามาทีละตัวทีละตัว สัญญาณทั้งหมดที่อยู่ใน signal โฟลเดอร์นี้ various signal เนี่ยนะครับ มันก็จะถูกนำมาเก็บไว้ส่งให้ เอส คิว แอล ถัดมานะครับ อันที่ สาม ก็คือ task สร้าง task ขึ้นมา task จะทำหน้าที่อะไร ทำหน้าที่จับคู่ จับคู่อะไร จับคู่ storage กับ dataset นะครับ ก็คือเอาข้อมูลใน dataset ไปใส่ไว้ใน storage เอส คิว แอล ตามที่เรากำหนด ตัวนี้จะทำงานเมื่อไหร่ จะทำงานตาม trigger trigger เนี่ยจะดึงมาจากตัว ยู ดี เอ็ม ก็คือ Unified Data Manager นั่นเอง ซึ่งเราสามารถไปสร้างไว้นะครับ เราจะใช้ trigger แบบไหนก็ได้ date time trigger event trigger alarm trigger ได้หมด ในตัวอย่างนี้นะครับ ผมใช้ตัว date time trigger ทำงานทุกช่วง สิบ วินาทีนะครับ แล้วก็เลือก storage แล้วก็เลือก dataset add dataset เข้ามานะครับ คลิก add ตรงนี้ แล้วก็เลือกจาก drop down นะครับ อันนี้ก็คือ dataset ตัวนี้นั่นเอง เอามาจับคู่ จับคู่กับอะไร จับคู่กับตัว storage ที่ชื่อว่า เอส คิว แอล และให้ทำงานนะครับ โดยรอ synchronize สัก สอง วินาทีนะครับ offset นะครับ จากนั้นก็คลิก apply แล้วก็ start hyperhistorian จากนั้นก็รอครับผม รอสักพักหนึ่งนะครับ เราก็ไปเปิดดูใน เอส คิว แอล จะพบว่ามีการสร้างตารางที่ชื่อว่า วี อาร์ Signal ตามชื่อของ Dataset เลย ตามชื่อของ Dataset ถูกต้องครับ ตามชื่อตัวนี้นะครับ จากนั้นเราลอง query ดู เช่น query ข้อมูลออกมา ก็จะได้ข้อมูลดังต่อไปนี้นะครับ จะเห็นว่ามีถึง สี่พัน กว่าแถวนะครับ สี่พัน กว่าแถว ผมจะใช้ในตัวอย่างนี้จะใช้ตัว เอส คิว แอล Query ดังต่อไปนี้นะครับ ซึ่งผมจะเอาวางไว้ใต้วิดีโอ description ท่านผู้เกียรติสามารถที่ copy ไปใช้งานได้เลย Query ตัวนี้นะครับจะทำการจับคู่นะฮะแยกเอาตัว PointName เห็นไหมฮะ PointName พวกนี้ที่มันเอามาจากตัว dataset เนี่ยนะครับ มันจะมีหลาย PointName มากเลย เห็นไหมฮะ จะ record ไปเรื่อยๆ มี ramp มี sine มี ramp fast random fast อะไรต่างๆเนี่ยนะครับผม เอามาจับคู่แล้วเรียงกันไปในแนวราบ ตาม base เวลา time stamp เดียวกัน ก็คือจับคู่ตาม time base นั่นเองนะครับ ก็จะได้ผลลัพธ์นี้ออกมา เนี่ยเห็นไหมครับ เวลา execute ใช้เวลาไม่นานเลยไม่ถึง หนึ่ง วิด้วยซ้ำนะครับ ก็จะได้ข้อมูลที่จับคู่มา สามร้อยสิบเจ็ด จาก raw data ทั้งหมด สี่พัน กว่า row นะครับ ซึ่งใน query เนี้ยเราสามารถปรับว่าจะเอาข้อมูลสูงสุดที่เป็น raw data มากี่แถว ในตัวอย่างนี้ผมเอามา หนึ่งแสน แถวนะครับ ล่าสุดนะใช้ฟังก์ชัน top นะครับ แล้วก็จัดเรียงด้วย timestamp desc ก็คือเอาเวลาล่าสุดขึ้นก่อนนะครับ time desc นี่มีอยู่ สอง ที่นะครับ ตรงนี้กับตรงนี้นะครับอ่าโอเค ทีนี้สิ่งที่เราจะต้องเปลี่ยนก็คือตรงนี้ครับผม V R signal อันนี้เป็นชื่อของอะไรนะครับ อันนี้เป็นชื่อของ dataset เห็นไหมฮะ ตารางตัวนี้ตารางเนี้ยจะเอาชื่อจาก dataset มาเป็นชื่อตาราง เพราะนั้นท่านผู้มีเกียรติเวลาเอา query ของผมไปใช้ต้องเปลี่ยนตรงนี้ด้วยจำไว้นะครับอ่าเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว ก็ถ้าต้องการที่จะเพิ่มจำนวนจาก หนึ่งแสน ไม่พอจะเป็น สองแสน สามแสน ลองตรงนี้นะครับ จากนั้นมันก็จะจับคู่ให้เราออกมาเป็นข้อมูลเนี้ยอย่างเมื่อกี้ได้ สามร้อยสิบเจ็ด แถว ลอง query อีกทีหนึ่ง ตอนนี้ได้เป็น สามร้อยเก้าสิบสี่ แถวแล้วนะครับผมเราก็จะเอาตัวนี้ไปใช้งานต่อนะครับเอาไปใช้งานต่อยังไงนะครับ เราอาจจะทำเป็น store procedure หรือจะ copy ทั้งหมดเนี้ยไปใช้สร้างเป็น data connection ใน Workbench ก็ได้ เช่นถ้าเราต้องการที่จะ copy ทั้งหมดเนี้ยไปใช้งานใน Workbench ก็ copy มาเลย เอาไปใช้งานใน Workbench เพื่อเอาไปดูใน Data Grid หรือโมดูลต่างๆ เช่น Table อะไรพวกนี้ได้นะครับ จากนั้นก็มาที่ตัวกิ่ง Data Connection นะครับ Data Connectivity เอส คิว แอล นะครับ แล้วก็ Gen หกสิบสี่ นะครับ หรือจะสร้างใหม่ก็ได้นะครับ ทีนี้ผมก็คลิกขวา Add Data Source จริงๆมันมีอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ผมสร้างเป็น Store Procedure ไว้ เพราะนั้นผมตั้งชื่อใหม่เป็น last หนึ่งแสน row นะครับ one hundred thousand แล้วก็ underscore หนึ่งก็แล้วกัน จากนั้นก็ config config command นะครับ แล้วก็เลือกเป็น custom query แล้วก็วาง query ของเราลงไป จากนั้นก็ next finish เรียบร้อยละนะครับ แล้วก็ apply จากนั้นก็ลอง test ดู เห็นไหมฮะ นี่คือข้อมูลที่ได้ ที่มันแหว่งแหว่งนี้เป็นเพราะอะไร เป็นเพราะว่าสัญญาณตัวนี้สัญญาณ ramp slow มันชื่อว่า slow นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะเก็บทุกๆห้าวิสิบวิเห็นไหมฮะ จาก สี่สิบ ถึง สามสิบห้า สามสิบห้า ถึง สี่สิบ ก็ ห้า วิ ถูกต้องไหมครับนี่ครับ มันจะไม่เหมือนสัญญาณพวกนี้ สัญญาณซ้ายพวกนี้ อันนี้จะเก็บทุกๆ หนึ่ง วิ เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีปัญหา มันจะไม่แหว่ง นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้แหว่งแล้วเป็นไรไหม ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราสามารถ query ข้อมูลออกมาได้อยู่แล้ว ทุกๆ เวลาเท่าไหร่ หรือเราจะแยกกรุ๊ปนะครับว่า various signal สัญญาณทุกตัวใน various signal เนี่ยให้เก็บด้วยความเร็วที่มันเท่ากัน เช่น ห้า วิ หนึ่ง วิ สิบ วิ เพราะนั้นมันก็จะไม่แหว่ง ถึงแหว่งก็ไม่เป็นไรครับผม เราสามารถที่จะปรับได้ใน เอส คิว แอล อยู่แล้วนะครับ เราก็จะได้ข้อมูลออกมาในแนวราบเห็นไหมครับ สัญญาณทั้งหมด จะต่อกันในแนวราบนะครับ แล้วก็ match ด้วย time base เดียวกันแบบนี้ อ่าจากนั้นเราก็สามารถเอาข้อมูลนี้ไปใช้งานต่อได้ โดยที่ไม่ต้อง query จาก Hyperhistorian ทุกครั้งทำให้ Hyperhistorian เป็นไงครับ เบา แบ่งเบาภาระโหลดของ Hyperhistorian ได้ ก็จะทำให้เราสามารถที่จะเอาตัว เอส คิว แอล ตัวเนี้ยไปใช้งานต่อในแอปพลิเคชันอื่นๆ ด้วยตัว Flexible Query ที่เราต้องการได้ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากและสวัสดีครับ